ชมพูไหนนะ พี่ชมพูฟุตตี้นะครับเคยเห็นไหม
บูม
มีใครเคยเห็น
ต้องกินกี่เม็ดจ๊ะ
ลองทานดูได้เลยครับ
บูมต้องกินกี่เม็ดจ๊ะ
เม็ดเดียวครับ
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้บูมจะกินทุกวันเลยนะคะ
วันละ1 เม็ด
หลังจากนี้บูมจะกินทุกวันค่ะ
ถ้าบูมกินทุกตัวบูมน่าจะ
นั่นเลย
พี่แบบเจนนี่มันควรกินปะ
ได้ครับคุณเจนนี่ยิ่งทานได้เลยครับเพราะว่าเจนนี่ก็ใช้งานหนักมากนะฮะตอนนี้ทำงานหนักมากทำงานไลฟ์สดทุกวันนี้
อืม
ควรทานนะครับพักผ่อนน้อยหรือเปล่า
ค่ะ พักผ่อนน้อยมากเนี่ยเล่นกับลูกก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย
โอ้ ดูแล ดูแลได้อย่างดีเลยครับตัวนี้
ค่ะ
เอาไปช่วยดูแลนะครับตัวนี้
อีก1 นาที 40 วิค่ะรัวได้เลยจ้ะ
จะแข็งแรง โอ้โหไอพี่รัวอะไรดี
หรือว่าจะให้บูมพูดคะ
พี่รัว โปรโมชั่นเลยแล้วกันนะครับ
โอเคจะรัวโปรโมชั่นเลยค่ะ
218 บาทไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้วนะครับใครที่เคยซื้ออยู่แล้วมาแวะดูตรงนี้นะครับ218 บาทถูกที่สุดแล้วครับ
เลยว่าลองหาข้อมูลแบรนด์นี้ได้เลยจากเว็บไซต์ต่าง
ลองหาข้อมูลเว็บลองหาข้อมูลจากแบรนด์นี้ได้เลยนะครับจริงๆแล้วนะฮะมีมาเป็น10 ปีแล้วตัวเสริมตัวช่วย ปลอดภัยแน่นอนครับ โอเคครับ
เข้ามาซื้อกันเยอะๆนะคะเข้ามาซื้อกันเยอะๆนะ
นะครับ
อีก 1 นาทีนะจ๊
คะ
ตอนนี้ข้างหลังรอแพ็คหมดแล้วนะครับ
ะ
พร้อมแพ็คแล้วนะคะ
เตรียมกล่องไว้เป็นรอแพ็คหมดแล้ว
โอ้แล้วถูกที่สุดแล้วนะตอนนี้
ถูกที่สุดแล้ว
ช่องทางแล้วนะ
ได้หมดได้ถูกที่สุดของทุกช่องทางแล้วครับ
ปกติขายเท่าไหร่นะพี่
ช่วยขายด้วย พี่ช่วยขายด้วยเหรอโอ้น่ารักมากเลย
ยูยูบอกอย่างนี้ค่ะจิ๊บชี้ชี้
หนูหยิบสินค้าให้แม่ดู
ยูยูหยิบหยิบเอา
นี่
ไม่ต้องพูดก็ได้
ยูยูหยิบ
ส่งหัวใจให้ด้วย
หยิบสินค้าขายของกับแม่
เป็นไงครับ
นี่
ยูยูกดกระดิ่งเลยลูก
ทำเหมือนแม่ดิ
โอ้ยน่ารักเกินเบอร์
ทำเหมือนแม่ดิ
ดู ช่วยพี่ขายหน่อยย้ำโปรอีกทีนึงนะครับ
โทษนะคะแล้วเบอร์รี่ช่วยเรื่องอะไรจ๊ะเบอร์รี่
590 บาทเหลือ 218 บาทเท่านั้น
เบอร์รี่อะจ๊ะเบอร์รี่อะค่ะอันนี้ช่วยเรื่องอะไรจ๊ะ
ช่วยเรื่องอะไร ตัวนี้นะครับโอเคไอซ์พัสเบอร์รี่สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของตาแห้งตาล้าตา ไม่สู้แสงนะครับสำหรับคนที่ใช้สายตาตลอดเวลาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างคุณเจนนี่อย่างคุณบูมเงี้ยจ้องไลฟ์ทุกวันเนี้ยสายตาอาจจะล้ามีแห้งบ้างตื่นเช้ามาอาจจะมีขี้ตาหรือแบบ โฟกัสช้าอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้มีสารสกัดถึง12 ชนิดตระกูลเบอร์รี่เกือบทั้งหมดนะครับอยู่ในเม็ดเดียวแล้วนะครับสามารถที่จะทานได้ทุกวันนะครับวันละ1 เม็ดเท่านั้นนะ
กินอะไรแล้วกินอะไรต่อได้เลย
เมื่อกี้กินอะไรแล้วลองกินอันนี้ต่อได้เลยครับพรุ่งนี้ตื่นมาตา ใสปิ๊งเลย
ใหม่แน่นอน
โอเคค่ะ
เราสู้ไปดูยาว
แล้วต่อไปนี้บูมจะกินทุกวันนะคะ
กินทุกวันใช่ไหม
ค่ะต่อไปนี้บูมจะกินทุกวันค่ะ
จริงนะ จริงนะสัญญาเปล่า
ทุกวันนะ
อาบูมพี่คะหนูลืมว่า
กินเลยกินตอนนี้เลย
กินเลยกินตอนนี้เลย
พี่คะ
ยิ่งไลฟ์ทุกวันยิ่งต้องกินเลยนะครับตัวนี้
พี่จ๋าของพี่2 ตัวหนูให้อีก500 กระปุกไปจัดไป
ไอเบอร์รี่ ไอพัสเบอรี่ครับปกติราคาที่900 บาทนะครับ วันนี้ครับเอาแบบราคาพิเศษที่สุดไปเลยครับ299 บาทต่อหนึ่งกระปุกครับ
โอ้โห
ไม่มีถูกกว่านี้อีกแน่นอนครับ ยืนยันเลยครับไม่มีถูกกว่านี้แน่นอนให้ทุกคนได้ลองทานครับ
ถูกไปหาหมอ
<laughs> ถูกกว่าไปมาหาหมอแน่นอนครับถ้ากินทุกวัน
ถูกไปตัดแว่นอีก
ไปตัดแว่นก็แพงใช่ไหม ข้างหลังเต้นด้วย
อีก200กระปุกลูกค้าเร็วๆค่ะเป็นวิตามินเป็นแบบเม็ดเนาะ
ขอบคุณคุณบูมนะครับ
ใช่จ้ะ
ทานง่ายนะคะไม่ต้องชงนะคะพกใส่กระเป๋าวันละเม็ดวันละเม็ดได้เลยเพื่อสุขภาพที่ดีน่ะ
พี่ขายหน่อยครับ ใช
ตัวนี้ทุกคนลองอ่านคอมเมนต์ดูมีแต่คนบอกว่ามันกินดีจริงๆนะ
ทานแค่ตอนเช้าก่อนนอน โอ้ยขอบคุณครับสำหรับคนที่เคยซื้อไปแล้วใช่ไหม ต้องมาซื้อตรงนี้เลยครับตรงนี้ถูกที่สุด
น้องอายุน่าตรงนี้
นะครับ
กดได้เลยขออีก200กระปุกสุดท้ายได้ไหมคะ
เอาอีก200โทษฐานขึ้นหลายรอบแล้ววันนี้
ใช่อันนี้ให้
เพราะ
ขออีก200ค่ะ
มีปัญหาสามรอบ
อีก 200ขออีก 200โอ้ น้องยู
ขออีก200ได้ไหม
สวัสดีค่ะพี่ลูกสวัสดีค่ะพี่ก่อนนู่นสวัสดี
น้องยูช่วยพี่หน่อย
จะยืนช่วยหน่อย
ในกล้อง นี่ในจอเนี่ยสวัสดีค่ะ
ช่วยหน่อยแล้ว เบบีช่วยหน่อยเบบีช่วยหน่อย
ดูแลสุขภาพดวงตานะครับตัวนี้ช่วยดูแลสุขภาพดวงตาใครที่มีปัญหาเรื่อง
โอเคไหม
ของตาแห้งตาล้าตาไม่สู้แสงพวกนี้นะครับสามารถจัดตัวนี้ไปช่วยได้เลยนะครับตื่นเช้ามาคุณจะรู้สึก สดใสนะฮะดวงตาคุณจะ
วันละเม็ด
แค่วันละเม็ดนะครับแค่วันละเม็ดเท่านั้น
เขาถามว่ากินตอนไหน
กินก่อนนอนก็ได้ครับกินตอนเช้าก็ได้ที่สำคัญครับแค่อย่าลืมกินก็พอครับ เราอ่านคอมเมนต์ไปด้วยได้ไหม มีใครเข้ามาอีกไหมครับ
อ่ะกดได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
คนเป็นโรคไตทานได้ไหมคนเป็นโรคไต
อ่ะพี่โอเคนะ
ทานได้ครับส่วนนี้ช่วยดูแลสุขภาพดวงตานะครับ
พี่ จ๋า 3,000 กระปุกแล้วนะโอเคนะ
เป็นสารสกัด 3,000 กระปุกแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
160,000 ขอบคุณค่ะ
รีวิวเยอะมาก
เตรียมแพ็คของได้เลยครับตอนนี้
เป็นสินค้าที่มีรีวิวเยอะมากนะตัวเนี้ย
เป็นสินค้าที่มีรีวิวเยอะมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
มีเราด้วยรีวิวไปด้วยในตัว
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณนะครั
บั
บขอบคุณนะครับเจนนี่ขอบคุณนะครับบูครับ
โอ้ได้
ขอบคุณ
พี่จะ 4,000 บ้านแล้วแต่คิดแค่ 3,000 บ้านนะ
อุ้ยขอบคุณมาก
อย่าลืมนะมาจัดบูธด้วย
ได้ครับขอบคุณนะครับ
อ่ะสินค้าจากทางบ้านไหม ยูจินขาถ้ายูจินไม่อยากคุณแม่หน่อยเราก็ต้องช่วยกันขายของนะยูจินไม่ต้องพูดก็ได้แต่ยูจินก็หยิบจับสินค้าให้พี่ๆโอเคมีสินค้าเด็กไหมคะ ยูจินอยู่นะ ยูจินมีโลชั่น ใครนะ ใครนะพี่ชายคิดแล้วแบรนด์ทางบ้านมีอีกไหม ไม่มีอีกไหม เอาเปิดเลยเหรอโอเค อุ้ยน้องแหวะน้องแหวะเอา อุ้ย ยาหญิงน้องแหวะจ้า ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนหนูแหวะเหรอลูกไหนดูแม่ก่อนนะเห็นแม่ยังลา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 
ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชาคีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมไม่มาคะทำไมไม่มาคะ
สวัสดี
<laughs> ไม่มาอยู่ญี่ปุ่นพี่อยู่มาเที่ยวพาครอบครัวแล้วก็พนักงานแล้วเพื่อนๆก็ตามมาเที่ยวกันเต็มเลยอยู่ญี่ปุ่นค่ะ
โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูจับเวลา5 นาทีนะพี่ชาคิดขายไปเลยนะเพราะว่าพี่พูดแต่คนกดแน่นอนจ้ะ
ครับผม อ่า โอ้ขอบคุณฝากด้วยนะครับผม นะฮะสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับวันครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มานะครับผมพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายนะฮะวัย 40 อัพนะครับตัวนี้เลย
ขอตะกร้า
นะครับ iBook Black Max ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับผมมีส่วนผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระชายดำเกรดพรีเมียมเกรดวิจัยเลยนะครับผมและก็มีไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจาก
ดี
oyster นะฮะหอยนางรมและยังมี zinc methionine อีกตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับผมความเป็นชายเนี่ยยังคงอยู่และกลับมาเหมือนตอนเราหนุ่มๆนะครับซึ่งวันนี้ก็มีโปรมานะครับจากปกติราคาเต็มของเรานะฮะอยู่ที่ลูกชายก็มา ราคาเต็มของเรานะฮะอยู่ที่
ลูกชาย
1,580 นะครับผมแต่วันนี้มาไลฟ์กับน้องเจนนี่ก็คือจัดไปแบบว่าเต็มๆเลยอยากให้คนได้รู้จักได้ลองใช้นะครับบำรุงกันไปยาวๆนะครับที่ราคา 490 บาทเท่านั้นครับผมกระปุกละ
โอ้โหถูกมาก
490 บาทเท่านั้นครับผม
ค่ะ
ฮะ
ตัวนี้นะคะมันสามารถเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้วก็คือจริงๆแล้วพออายุ 40 เนี่ยอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมเนาะมันก็เหนื่อยง่ายเพลียง่ายความสุขความสดชื่นเนี่ยมันก็หายไปเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จะมาช่วยดูแลเราในทุกๆวันนะครับผมเนี่ยขนาดอยู่ญี่ปุ่นก็ยังเอามาด้วยนะครับผมมาบำรุงมาดูแลนะครับร่างกายในทุกๆวันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันจะช่วยในเรื่องของความสดชื่นนะครับจากที่เริ่มเหนื่อยง่ายเพลียง่ายนะฮะออกกำลังกายทำงานหนัก
จ้ะ
บูมจับเวลาให้หน่อย
ใช้ชีวิตเต็มที่ ตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยเตือน มีความตื่นตัวไว recover ไวนะครับฟื้นตัวได้ไวนะครับและแน่นอนที่สุดอย่างเรื่องของแบบนะที่เราก็รู้กันนะฮะนอกจากเราจะใช้ชีวิตหนักแล้วเนี่ยเรื่องความสุขต่างๆที่มันจะต้องเกิดสำหรับผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องคงเอาไว้ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มาเป็นอะไรที่ช่วยบำรุงได้ทุกๆวันนะครับก็เลยอยากจะนะฮะฝากเอาไว้ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับจากราคาเต็มของเรานะครับ 1,580 วันนี้พิเศษเลยกับน้องเจนนี่นะครับเหลือกระปุกละ 490 เท่านั้นครับผม
ถูกมากทุกคนค่ะอันนี้ควรกินเวลาไหนอะคะพี่
ครับ ครับผม
อันนี้ก็แนะนำครับผมตื่นมาตอนเช้าก็สามารถรับประทานได้เลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดลืมตอนเย็นก็ไม่มีปัญหาครับผมสามารถรับประทานได้วันละ1เม็ดเท่านั้นเองใน1กระปุกนะครับผมมี30แคปซูลนะครับ1กระปุกก็ดูแลกันแบบว่า1เดือนได้เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะเรามีตะกร้าให้ในตะกร้าเนี่ยเราก็ไม่ได้จำกัดจำนวนนะครับผมก็สามารถนะฮะซื้อกันไปดูแลกันแบบยาวๆได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะผู้ชายเองอย่างที่รู้กันนะครับผมว่านะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถึง40แล้ว30กว่าๆ30ปลายๆเนี่ยอะไรๆมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูแลบำรุงนะฮะตัวเราเองได้อย่างเต็มที่นะครับ
แสดงว่าอยากหล่อแบบพี่คือต้องกด
<laughs> กดเลยครับกดเลยครับผมจากปกติ580วันนี้พิเศษ490แล้วลูกชายมาทำอะไรเนี่ยฮะ
นี่ลูกสาวหนูก็มาเนี่ย ลูกสาวหนูก็มาดูสิ
นะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวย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 
นะครับวันนี้ครับ iBook Black Max นะฮะพิเศษสุดๆนะครับจากปกติ
เดี๋ยวหมดเวลาแล้วหนูกดนะใช่แล้วเดี๋ยวแม่บอกนะ
1,580 นะฮะ วันนี้เหลือกระปุกละ490เท่านั้นเองหนึ่งกระปุกมี
หนูเปิดดูสิ
30 เม็ดครับบำรุงดูแลกันได้แบบยาวๆเลยครับ
ใส่ในมือหนูนะ หยิบ
โอเคเป็นไงบ้างครับ
กำลัง
วันนี้เหนื่อยไหมจ๊ะเจนนี่
อุ้ย7 วันแล้วพี่ที่ถ้าพี่มาหนูหายเหนื่อยเลยพี่ไม่มา
7 วันแล้วนะ
ตัวนี้นะพวกเบาหวานความดันทานได้นะค
อ่าฮะ
เย
ะ
ทานได้เลยครั้บผมตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับผม คนที่มีเรื่องความดันเบาหวานเนี่ยสามารถทานได้เลยนะครับ
สำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามา
นะฮะอย่าลืมนะครับวันนี้ กับ
ค่ะ กดได้เลยนะคะเบาหวานความดันทานได้จ้า
กดได้เลยครับทานได้ครับผมทานได้เลยครับผมนะฮะตัวนี้เนี่ยรับรองนะครับผมว่าดูแลกันไปยาวๆนะครับ iBooks Black Max นะครับจาก
ไหนอะ
1,580 วันนี้เหลือเพียงแค่กระปุกละ490ครับ1กระปุก30 เม็ดดูแลกันยาวๆครับ
ดูแลกันไปยาวๆนะคะ
สำหรับผู้ชายอย่างเรา
นี่ขึ้นมาแล้วมา เดี๋ยวขออนุญาตแกะเม็ดให้ดูนะคะพี่
ใช่ครับผม นะฮะ ได้เลยครับผมได้เลยครับ
มา
นะอย่าลืมนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะช่วยในเรื่องนะฮะองค์รวมของผู้ชายนะครับภูมิต้านทานต่างๆความสดชื่นความแข็งแรงการที่เราจะฟื้นตัวได้ไวนะ
ยูจินเอาให้ลูกค้าดูในไลฟ์หน่อย หันไป เทไป
ดีไหมยายๆก่อน
ครับผมแล้วก็ นะฮะ นี่
กดได้เลยนะคะวันนี้นะคะจากกระปุกละ 1,580 เหลือแค่
ให้พี่ๆดูให้พี่ๆดู
ใช่
490 นะค
เย
ใช่แล้วครับผมวันละเม็ดเท่านั้น้เองนะครับผมวันละเม็ดเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับการดูแลกันแบบยาวๆแบบของ
ะ
iBooks Black Max นะครับผม
ให้ลูกค้าดูแบบไม่ฟังเลย
กดกันได้เลยนะครับ
ได้
1,580 เหลือ 490 เท่านั้นเองนะฮะวันนี้
นี่ดีมาก ถ้าอยากซื้อทำยังไงคะยูจิน
นะครับ
กดตะกร้า
กดตะกร้าเลยครับผม นะฮะตัวนี้เนี่ยจะช่วยเราตลอดนะครับผมทำงานหนักหรือว่าเราเต็มที่กับชีวิตของเราเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยฟื้นตัวได้ไวนะครับผม recover เร็วและนะครับผมก็ดูแลแข็งแรงกันไปแบบยาวๆเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นหนุ่ม
คือใครที่ยังไม่มีอาหารเสริมและไม่รู้จะซื้อแบรนด์ไหนวันนี้นะคะ
อืม
ให้ตัวนี้ไป1 ตัวก่อนเลยนะคะ
ครับผม
ทุกคนจะได้รู้ว่าสินค้าที่เจนนี่นำมาขายในไลฟ์เนี่ยคือมีอย.แล้วก็มีคุณภาพ และอีกอย่างคือพี่ชาคริสเนี่ยเขาเป็นดาราเนาะตัวไหนไม่ดีเนี่ยเขาคงไม่กินอยู่แล้วเขาก็ต้องแบบดูแลตัวเองกันไปยาวๆ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นอยากหล่อแบบพี่ชาคริสนะคะ กดได้เลย
ครับผมและจะทำให้ผู้ชายอย่างเรานะฮะที่อายุ 40 อัพแล้วเนี่ยนะจะกลับมาเป็นหนุ่มๆเหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้บอกเลยนะฮะฝากไว้เลยกับ iBooks Black Max ถึงวันนี้ได้มากับน้องเจนนี่ดีใจครับที่ทุกคนก็จะได้รู้จักกับแบรนด์นี้นะครับผมจะได้ช่วยดูแลกันย้ำอีกครั้งนะครับจากปกติ1กระปุก 1,580 นะครับวันนี้พิเศษสุดกระปุกละ 490 เท่านั้นเองนะครับกดเลยนะครับ
และที่สำคัญนะคะเบาหวานความดันทานได้เลยนะคะใครที่เป็นคุณ
ทานได้เลยครับ
อันนี้คุณผู้ชายคุณผู้หญิงทานได้เลยใช่ไหมคะพี่ชาคริตจ๋า
ซูมาในนี้เลย
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยคือเราเน้นในเรื่องของผู้ชายนะครับผม
ผู้ชาย
ครับผมของผู้ชายครับผม
ในเรื่องของผู้ชาย
ไม่เข้ามาเลย
เป็นในเรื่องของผู้ชายครับผมตรงนี้
จ้ะ
นะฮะซึ่งถ้าผู้ชาย
เร็วๆค่ะ
40 อัพเนี่ยน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะฮะว่าผมกำลังพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง
อ่า
ตรงนี้นะฮะก็เนี่ยแหละคือตัวช่วยตัวแบบว่าที่แนะนำเลย
นะ
ขอ 200บ้านเลย200บ้านมานะคะจูมีนิดนวัตกรรมใหม่ด้วยโอ้โห
นะครับ 1,580 นะครับเหลือ 490 เท่านั้นเองวันนี้
จึงมากพี่ชาคริสเร็วๆจะไปครึ่งล้านแล้วพี่เร็วๆเร็วๆกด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 
นะครับ ครับ ครับกดกันหน่อยนะครับผม iBooks Black Max ตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำเลยนะครับ
พี่หนูถามอะไรหน่อยสิ
จะช่วยนะครับ ได้ครับผม
หนูเห็นในเรื่องเป็นต่อพี่เจ้าชู้มากตัวจริงพี่เป็นแบบนั้นหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ย
ไม่เจ้าชู้พี่รักเมีย
เอ้ย
อุ้ย
แล้วก็หมั่นทำให้เมียมีความสุขตลอดเวลาด้วย
อุ้ยเพราะว่าพี่
อุ้ย
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
กินอะไรคะ
เพราะว่าพี่กินอะไรคะ
อะไรนะฮะ
เพราะพี่กินอะไรคะ
ก็ตื่นเช้ามา iBooks Black Max 1 เม็ดจบเลยจ้า
ว้า
เอาอีก 100 กระปุกเร็ว100 กระปุกมา
นะปกติ 1,580 ใช่ นะครับเหลือ 490 เท่านั้นเองนะครับผมรีบกันหน่อยนะครับ
เอ๊
นะฮะมาเลยครับ ตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะช่วยเราได้ทุกอย่างจริงๆนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนก็ทำงานหนักนะครับก็ยังใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ทั้งสังสรรค์ทั้งสนุกต่างๆเราก็ต้องการความแข็งแรงนะฮะการฟื้นตัวการฟื้นฟูและก็การ
มาเลยมาอยู่ในนี้
recover ต่างๆของร่างกายของเรานั้นกลับมาให้เร็วตัวนี้เนี่ยจะช่วยดูแลกันแบบยาวๆเลย
ตรงนั้น
นะครับและอย่าลืมนะครับใครที่เป็นความดันเบาหวานเนี่ยนะฮะทานได้ดูแลกันไปยาวๆนะครับ
จ้ะ
พี่หนูให้10กระปุกสุดท้ายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาดาราผู้ชายมาเขาจะชอบบอกทุกคนว่าโสดแล้วก็อ้อนให้สาวๆกด
สาวๆอ้าวอีกอย่างหนึ่งต้องบอกเลยนอกจากผู้ชายแล้วเนี่ยผู้หญิงก็ไม่ต้องเขินนะใครอยากให้แฟนอยากให้ภรรยาอยากให้สามีเนี่ยนะครับผมไปบำรุงก็รีบกดได้เลยนะครับจาก 1,580 เหลือ 490 เท่านั้นเอง
อื
นะครับผมกด
ม
โอ้โหเชี่ยวชาญมากเลยถ้าไม่ทานจริงเนี่ยนี่คือแบบไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย
กันเลยครับ
เนาะ
เออ
นะซึ่งจริงแล้วพี่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นสาวๆก็ได้นะที่แบบกดไปดูแลแฟนไปดูแลสามีนะฮะ
เลิศ
นะตรงนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเพิ่งเข้ามาช่วยอะไรบ้างนะคะสั้นๆอีกทีหนึ่งพี่
คือตัวนี้ช่วยฟื้นฟูนะครับผมความเป็นชายของเราเนี่ยนะครับผมกลับมานะครับผมให้เราเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับผมแล้วก็เวลาเราทำงานหนักๆหรือว่าออกกำลังกายต่างๆในการลุยชีวิตของเราบางทีที่เราจะเหนื่อยง่ายเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
มันก็ทำให้เราเนี่ยนะครับผมไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเหนื่อยบางครั้งเนี่ยพอร่างกายมันล้าอะไรๆที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ยฮอร์โมนเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะทำให้เราบางที เกิดสภาวะเครียดต่างๆ เบื่อชีวิต แต่ตัวเนี้ยนะครับผมมันจะทำให้เรารู้สึกกลับไปเป็นหนุ่มแล้วเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นะครับผมก็คือเป็นการดูแลองค์รวม
อืม อืม
นะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของ antioxidant นะครับผมสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืม อืม
และอื่นๆอีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมานะครับจัดโปรพิเศษสุดๆนะฮะจากกระปุกละ 1,580 เหลือ 490 เท่านั้นเองกระ
โอ้โ
จ้ะ
ปุกหนึ่ง 30 แคปซูลครับผมดูแลกันไปเลยครับผม
ห โอ้โหขอบคุณ
นะ
นะฮะ
นะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณได้เลยครับ
ะ
แล้วต่อไปนี้บูมจะกินทุกวันนะคะ
ครับขอบคุณครับ <laughs> ครับผมฝากด้วยครับ
เดี๋ยว ไว้เข้ามาที่บ้านนะคะพี่
ได้เลยค่ะยินดีครับขอบคุณมากๆนะฮะน้องเจนนี่ครับขอบคุณทุกคนนะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ ครั
ะ
บบ๊ายบายครับ
แล้ว บ๊ายบายครับพี่ชาคี
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบายครับ
มึง แล้วคนในไลฟ์บอกจะให้กูกิน
เพื่อให้มันโด่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว ถ้ากู ขึ้นมาอะไรอีดอก
ก็กูไง
ว้า